ยงทั้งบิ๊ก
พ่อมอด
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 18 ปีเต็มค่ะ
18 ปี
18 ปี โอ้อายุลูก 18 ค่อย 81
ลูก มาอีกทีนึงทีนะ
อุ้ยยังไปถามละ
หนูกินอะไรเป็นอาหารคะ18เหมือนกันค่ะ
17ค่ะ
ถามกินสมบูรณ์ที่กูมือ
วันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรลูก
บั้งไฟโก้ยโสธร
นี่เพลงอุ๋งอิงมักเสมอวันที่อาจารย์ขอฟังแบบเนียนๆขอฟังเสียงหน่อย
บัดเขาตีถือขี้บัดลาแล้วตีก็ถือขี้
อันนี้
เออ
นะมาขอฟังบั้งไฟโก้
โนด
มา
น้องพลอยครับสาวน้อยจากเมืองมหา
เดี๋ยว เจ้าพี่พี่อุ๋งอิง เป็นกำลังใจให้
ยโสธร บั้งไฟโก เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนพันงามบังเรียบร้อย พาทิตย์โก ที่โด่งดังเอ่ย และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำระกำจิต แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึง บ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ถ้าพระอานนท์บนกับพี่ และชวนน้องเบิ่งลำชี ไหว้พระธาตุตวงเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสือ โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนา โอ้ยละนา
มีอะไรของดีงัดออกมาลูกมา ฟ้อนได้ฟ้อนลูกโชว์มาเลย
ได้โอกาสแล้วใส่เลย เย้ พี่น้องยกให้เรานอครับเดินทางมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ในได้เด้ออีกไม่กี่นาทีแล้ว
คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนสิเป็นภาพพวงห่วงเขา บนบังไฟมาจีบเรา ราคาของเขาบ่เป็นอันกินอันยอ ส่วนพระยาเทนเอ่ยความรักเปิดเผยกลางวันแสงแดดร้อนร้อนรักเกิดที่ยโสธรภาพจากคุณอาที่บินโทรหานอน ใจเอิญชายทุกเมื่อเขาเลือกพี่ชายมีใหม่ ใจเอิญชายทุกเมื่อเขาเลือกพี่ชายมีใหม่ สัญญางานบุญบั้งไฟ ว่าหักน้องเพียงผู้เดียวบ่แล้วเลี้ยวสาวอื่นสาวใดจากมาไทยคิดถึงมาแล ให้กระเป็นใส่หมอ คิดถึงคนยโสธรหลับตาลงนอนยังเจอไออยู่รู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโสธร จับซ่อนสดยังลุยสดแกงยังเบิร์นมีปังเชจับซ่อนสดยังลุยสดแกงยังเบิร์นมีปังเอาดังพลวันขึ้นมาคิดถึงคนยโสธรลงน้องนอนแทนยามของพี่ยานบังไฟฮอลแลนด์ทีลีทีลีโอ้ยทีลีทีลีไปหลงสอนอยู่ห้องทำเจอคนงามงานบุญบังไฟเอาบอนอะไรอยู่หลายมือ อยู่หลายมือ
นี่น้องพลอยนะครับ อายุ 18 ปี อายุ 18 ปี รอ